สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวอินโดนีเซียและชาวต่างชาติ หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติบัลแกเรียไป สามต่อหนึ่ง เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก U สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบสาม การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นรอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติบัลแกเรีย ผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติบัลแกเรียไป สามต่อหนึ่ง เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบหก ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า สิบหกต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไป วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบจัดอันดับ ห้าถึงหก เวลา ยี่สิบนาฬิกา ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติโครเอเชีย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียและชาวต่างชาติ หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติบัลแกเรียไป สามต่อหนึ่ง เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่น U สิบเก้า จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียกันก่อนเลยนะครับ โดยชาวอินโดนีเซียท่านแรกได้โพสต์เอาไว้ว่า เมื่อวานแพ้ให้กับทีมญี่ปุ่น แต่วันนี้ทีมชาติไทยสามารถจัดการบัลแกเรียไปได้ด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง เซต ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ที่ติดท็อป ไฟว์ ได้สำเร็จ มุมมองท่านต่อมาครับ ขอบคุณพระเจ้าที่ตัวแทนจากอาเซียนประสบความสำเร็จ แน่นอนว่าอินโดนีเซียรู้สึกภาคภูมิใจที่มีตัวแทนจากอาเซียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนวอลเลย์บอล คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า อย่างน้อย อินโดนีเซียก็ควรจะภาคภูมิใจ และรู้สึกว่าพวกเขาคือตัวแทน เพราะว่าประเทศไทยคือเพื่อนร่วมอาเซียน ทีมวอลเลย์บอลหลายรุ่นของพวกเขาได้ไปแข่งขันรายการชิงแชมป์โลก ถูกต้องไหม จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า สิ่งนี้จะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดความกระตือรือร้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การบริหารจัดการวอลเลย์บอลของพวกเรา ถ้าหากทุกอย่างมีระเบียบแบบแผน ตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำ ตั้งแต่ระดับล่างไปจนถึงระดับบน แต่ก็ต้องมีการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ อีกสิบปีข้างหน้า อินโดนีเซียจะไม่สามารถแข่งขันกับไทยได้ ตอนนี้ประเทศไทยมีการวางโครงสร้างพื้นฐานในระดับเยาวชนเอาไว้แล้ว แต่อินโดนีเซียยังไม่มีเลย จากนั้นเจ้าของโพสต์ก็เข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ประเทศไทยมีทั้งรุ่น ยู สิบหก ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบเอ็ด และ ยู ยี่สิบสาม ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ ทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ของพวกเขาก็จะไปแข่งขันชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศเม็กซิโก แล้วเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า กลับกลายเป็นว่า สหพันธ์วอลเลย์บอลของพวกเราแย่กว่าสหพันธ์ฟุตบอลซะอีกนะ ต่อมาเจ้าของโพสต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า ใช่แล้ว ทีมเยาวชนของอินโดนีเซียอยู่ที่ไหน ดังนั้นจึงไม่มีผู้เล่นที่จะพัฒนาไปสู่ทีมชาติชุดใหญ่รุ่นต่อไป ตั้งแต่ช่วงที่วิลด้ายังไม่สวมฮิญาบ จนกระทั่งถึงตอนนี้ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม ถ้าหากมีสปอนเซอร์ชื่อดังเข้ามาช่วยพัฒนาวอลเลย์บอลของอินโดนีเซีย ก็อาจจะพอมีโอกาสได้ไปแข่งขันในระดับนานาชาติบ้าง ทีมวอลเลย์บอลของอินโดนีเซียไม่เคยได้ไปเข้าร่วมแข่งขันในระดับนานาชาติเลย เนื่องจากขาดแคลนเงินทุน ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ทีมเยาวชนหญิงของไทยติดท็อป ไฟว์ ของโลกเชียวหรือ จากนั้นเจ้าของโพสต์ก็เข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า นี่คือทีมเยาวชนรุ่น ยู สิบเก้า ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ ทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ของพวกเขาก็จะไปแข่งขันรายการชิงแชมป์โลกที่เม็กซิโกด้วยนะ คอมเมนต์ถัดมาครับ ตอนนี้ประเทศไทยอยู่ในระดับเดียวกับจีนและญี่ปุ่นแล้วในเอเชีย รูปร่างก็คล้ายๆกัน ไม่สูงและไม่เตี้ยจนเกินไป ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ยอดเยี่ยมไปเลยไทยแลนด์ เมื่อก่อนเคยอยู่ในระดับเดียวกับอินโดนีเซีย แต่ตอนนี้ทีมหญิงของพวกเขาทิ้งห่างพวกเราไปไกลแล้ว จากนั้นเจ้าของโพสต์ก็เข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า นี่คือทีมที่กำลังแข่งขันในรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่น ยู สิบเก้า แต่สำหรับวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด จะแข่งขันในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ และเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า ตอนนี้พวกเขาได้เข้าร่วมแข่งขันชิงแชมป์โลกทุกรุ่นเลย พวกเขาเริ่มทิ้งห่างเวียดนามและอินโดนีเซียออกไปเรื่อยๆ มีเด็กรุ่นใหม่เข้ามารับช่วงต่ออย่างต่อเนื่อง ต่อมาเจ้าของโพสต์ก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า ถ้าหากอินโดนีเซียต้องการเป็นเหมือนกับประเทศอื่น มันก็ขึ้นอยู่กับว่า สหพันธ์วอลเลย์บอลอินโดนีเซีย หรือ พี บี วี เอส ไอ จะมีเงินทุนหรือสปอนเซอร์ที่ต้องการช่วยพัฒนาวงการวอลเลย์บอลอินโดนีเซียหรือไม่ จากนั้นเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า ทำไมถึงไม่ค่อยมีสปอนเซอร์ ทั้งทั้งที่วอลเลย์บอล เป็นกีฬาอันดับสองรองจากฟุตบอล แล้วเจ้าของโพสต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า ถ้าหากสหพันธ์วอลเลย์บอลไม่มีความเคลื่อนไหว ก็คงต้องปล่อยวอลเลย์บอลอินโดนีเซียไป ถ้าหากไม่ร่วมแข่งขันในระดับนานาชาติ เราจะพัฒนาได้ยังไง แต่ก็ไม่มีเงินทุน ต่อมาเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาคอมเมนต์ปิดท้ายว่า ทีมหญิง ไม่ได้เข้าร่วมแข่งขันรายการชิงแชมป์เอเชียและเอเชียนเกมส์ วงการกีฬาในอินโดนีเซียทั้งหมดกำลังซบเซา ไม่มีการพัฒนาอย่างมีนัยสำคัญ มุมมองท่านต่อมาครับ แล้วอินโดนีเซียล่ะอยู่ที่ไหน จากนั้นเจ้าของโพสต์ก็เข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า อินโดนีเซียมีรุ่นเยาวชนด้วยเหรอ นี่คือรายการ ยู สิบเก้า ชิงแชมป์โลก อินโดนีเซีย ยังไม่เคยสร้างทีมเยาวชนเลย และในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ พวกเขาก็จะไปแข่งขันรายการ ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลก ส่วนผู้เล่นชุดใหญ่และ ยู ยี่สิบสาม ของพวกเขา ก็จะแข่งขันในรายการ ซี วี League และจากนั้น พวกเขาก็จะไปแข่งขันโอลิมปิกรอบคัดเลือก ทีมไทย มาจะเข้าร่วมแข่งขันในระดับนานาชาติทั้งรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่อย่างสม่ำเสมอ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติบัลแกเรียไป สามต่อหนึ่ง เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่น ยู สิบเก้า กันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นชาวตุรกีกล่าวว่า ฉันเป็นชาวเติร์ก และฉันเขียนมาจากการแปล ทีมไทยเล่นดีมาก ยินดีกับประเทศไทยด้วยนะ จากตุรกี มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเกาหลีใต้ครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยด้วยนะ พวกคุณคู่ควรกับชัยชนะในครั้งนี้ ฉันหวังว่า ทีมเกาหลีใต้ของพวกเรา จะแข็งแกร่งขึ้นในครั้งหน้านะ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอเมริกันกล่าวว่า ยินดีด้วยนะสาวๆ จาก ยู เอส เอ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวญี่ปุ่นครับ ทีมไทยเก่งมาก เด็กๆ เล่นดีกันทุกคนเลย ขอแสดงความยินดีกับทีมไทยด้วยนะ สนับสนุนจากญี่ปุ่น มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์กล่าวว่า การล้างแค้นมีอยู่จริง คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวตุรกีครับ จากตุรกี ขอแสดงความยินดีกับทีมไทยด้วยนะ ปรบมือให้เลย พวกคุณสมควรได้รับคำชื่นชมอย่างมาก จงภูมิใจในตัวเองนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์กล่าวสั้นๆว่า ประเทศไทยมีอนาคตที่สดใส มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมไทยพัฒนาไปอย่างรวดเร็วมาก ฉันคิดว่าทีมไทยจะอยู่ในอันดับ top ห้า ของโลกในไม่ช้า ชาวต่างชาติท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ พวกคุณเล่นฉลาดมาก ฉันชอบตอนที่พวกเขาขี่หลังกัน มันน่ารักมาก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ วอลเลย์บอลเอเชียก้าวไปอีกขั้นอย่างแน่นอน มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า เป็นความก้าวหน้าที่น่าทึ่งของทีมไทย เมื่อเทียบกับนัดแรกและนัดที่สองที่พบกับบัลแกเรีย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อพิจารณาจากความสูงที่น้อยกว่าของสาวไทย ถือว่าเล่นดีมาก และคอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านสุดท้ายครับ ทีมไทยคือทีมแห่งอนาคตอย่างแท้จริง ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit ดับเบิลยู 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 ดอท วอลเลย์บอลเวิลด์ ดอท คอม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียและชาวต่างชาติ หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติบัลแกเรียไป สามต่อหนึ่ง เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกชุด U สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบสาม หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบและกดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมอีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ